สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้านตอนที่สองค่ะ ก่อนเรียนวันนี้นะคะ คุณครูมีคำถามมาฝากนักเรียนค่ะ คำถามมีอยู่ว่า หน้าที่ที่นักเรียนควรทำเพื่อแบ่งเบาภาระพ่อแม่มีอะไรบ้าง เด็กๆลองช่วยกันตอบนะคะ เก่งมากค่ะสำหรับคนที่ตอบคำถามคุณครูแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่ได้ตอบคำถามไม่เป็นไรค่ะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หน้าที่ของนักเรียนในฐานะสมาชิกในบ้าน นักเรียนรู้ไหมคะว่าพ่อแม่ของเรามีภาระงานที่หนักมากเลยนะคะ ต้องออกไปทำงานแต่เช้า กลับบ้านก็ค่ำมืด เราเองก็โตพอแล้วที่ช่วยทำงานบ้างได้แล้วนะคะ จึงไม่ควรให้ท่านทำงานโดยที่เราไม่แบ่งเบาอะไรเลยนะคะ งานบ้านง่ายๆที่เราสามารถช่วยเหลือพ่อแม่ได้ มีอะไรนั้นเราไปดูกันค่ะ การจัดเก็บเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้ว ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะดวกในการหยิบใช้และการหานะคะ หลักการจัดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย หนึ่ง แยกประเภทเสื้อผ้าและเครื่องใช้เครื่องแต่งกาย เช่น ชุดนักเรียน ชุดชั้นใน เสื้อ กางเกง กระโปรง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เก็บเสื้อผ้าแต่ละประเภทไว้ในตู้อย่างเป็นสัดส่วน ไม่ปะปนกัน สุดท้ายแล้ว เสื้อผ้าที่เราสวมใส่แล้ว จะเปื้อนฝุ่นหรือเหงื่อ ไม่ควรนำมาสวมซ้ำนะคะ และไม่ควรเก็บรวมกับเสื้อผ้าที่ซักแล้วด้วยนะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้าที่สวมใส่แล้ว มีสองวิธีการปฏิบัติดังนี้ค่ะ เสื้อผ้าที่เปียกนะคะ นักเรียนอาจจะตากฝนมา หรือว่าเล่นกีฬาเสื้ออาจจะเปียกชื้นได้ ให้เด็กๆนำเสื้อผ้าไปแขวนไว้นะคะ บนราวตากผ้าให้แห้ง แล้วจึงนำมาเก็บลงไปในตะกร้าเพื่อรอการซักค่ะ ต่อไปแยกเสื้อผ้าที่ใช้แล้วตามประเภท ใส่ตะกร้าเพื่อง่ายต่อการนำไปซักค่ะ เช่น ตะกร้าถุงเท้า ตะกร้าชุดชั้นใน และตะกร้าเสื้อผ้าค่ะ การจัดเก็บเสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้ว มีวิธีการปฏิบัติดังนี้นะคะ สำหรับเสื้อผ้าที่ทำความสะอาดแล้ว มีอยู่สองแบบก็คือ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีด เช่น เสื้อผ้าที่ใส่อยู่บ้าน กางเกงขาสั้น ชุดนอน ผ้าเช็ดตัว ควรพับและแยกประเภทไว้เพื่อความสะดวกในการหยิบใช้งานค่ะ สำหรับเสื้อผ้า ที่ต้องรีดนะคะ เช่น ชุดนักเรียน ชุดทำงาน สำหรับเสื้อผ้าที่ต้องรีด เช่น ชุดนักเรียน ชุดทำงาน เมื่อรีดเสร็จแล้ว นำใส่ไม้แขวนเสื้อนะคะ แล้วก็แขวนแยกตามประเภทของเสื้อผ้า เพื่อสะดวกในการเลือกมาสวมใส่ หรือใช้งานครั้งต่อไปค่ะ การล้างจานนะคะ เมื่อเด็กๆรับประทานอาหารเสร็จแล้ว ควรล้างภาชนะที่ใช้รับประทานอาหารทุกครั้ง ไม่ปล่อยทิ้งไว้จนอาหารเน่าบูด เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค หรือเป็นอาหารของพาหะนำโรค เช่น หนู มด แมลงสาบ และเพื่อให้มีภาชนะที่สะอาดไว้พร้อมใช้งานในครั้งต่อไปค่ะ หลักในการล้างจานนะคะ เลือกอุปกรณ์ล้างจานให้เหมาะสมกับภาชนะที่เราจะล้างนะคะ แยกประเภทของภาชนะ เช่น ช้อน ส้อม แก้ว จาน หม้อ เทเศษอาหารทิ้ง และปาดคราบบนภาชนะออกก่อนเสมอ แยกประเภทที่เปื้อนมาก และภาชนะที่เปื้อนน้อยออกจากกัน เพื่อทำความสะอาดภาชนะที่เปื้อนน้อยก่อนนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างจานกันค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะเด็กๆ ควรจะเลือกที่สามารถกำจัดคราบมัน กลิ่นคาว และไม่และไม่ทิ้งสารตกค้างค่ะ สำหรับฝอยขัดหม้อนะคะ ใช้สำหรับภาชนะที่มีคราบดำเกาะแน่น เช่น หม้อ กระทะ ที่เป็นเหล็ก อลูมิเนียม สแตนเลส ต่อไปฟองน้ำใยขัด ใช้ถูภาชนะที่มีคราบอาหารเกาะแน่น ต้องใช้แรงขัด ไม่ทำลายผิวภาชนะนะคะ สุดท้ายค่ะ ฟองน้ำตาข่าย ใช้ถูภาชนะที่มีคราบอาหารเล็กน้อย ไม่ต้องใช้แรงขัดมาก ไม่ทำลายผิวภาชนะค่ะ ต่อไปนะคะ การจัดวางและเก็บรองเท้า การจัดวางและเก็บรองเท้าให้เรียบร้อย ทำให้สะดวกในการหยิบใช้งาน และเป็นการรักษารองเท้าให้ใช้งานได้มากยิ่งขึ้นนะคะ มีหลักการวางและเก็บดังนี้ค่ะ หนึ่ง ควรจะแยกประเภทรองเท้า เช่น รองเท้านักเรียน รองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะ นักเรียนควรจะเคาะฝุ่นและทำความสะอาดรองเท้าก่อนเก็บเข้าที่เสมอนะคะ และรองเท้าผ้าใบที่ซักแล้ว ต้องตากให้แห้งสนิทก่อนนะคะ ถึงจะนำมาเก็บในตู้ได้ จัดวางรองเท้าเป็นคู่ๆ วางบนชั้นวางรองเท้า หรือใส่ในกล่องเก็บรองเท้าค่ะ การจัดวางรองเท้าตามการใช้งาน เช่น รองเท้าที่เราใส่บ่อยก็ต้องอยู่ในตำแหน่งที่สามารถหยิบจับขึ้นมาใช้ได้ง่ายค่ะ นักเรียนมาดูวิธีการเก็บรองเท้าใส่กล่องนะคะ วิธีการก็คือ ปลายรองเท้า หันเข้าหาส้นเท้านะคะ ตามรูปเลยนะคะ ปลายรองเท้านะคะ หันเข้า หันเข้าหาส้นรองเท้านะคะ และพื้นรองเท้าและหันพื้นรองเท้าออกจากกันค่ะ เห็นไหมคะ ตามรูปที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ต่อไปนะคะ การทำความสะอาดพื้นบ้านไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและฝุ่นละอองที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้นั่นเองนะคะ หลักการในการทำความสะอาดพื้นก็มีดังนี้ค่ะ เลือกอุปกรณ์ในการทำความสะอาดบ้านให้เหมาะสมกับลักษณะของพื้นบ้าน ทำความสะอาดจากชั้นบนลงมาชั้นล่าง กวาดจากซอกมุมต่างๆนะคะ ออกมากลางห้องนะคะ และ ทำความสะอาดไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อป้องกันฝุ่นไม่ให้ฟุ้งกระจายนั่นเองค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำความสะอาดพื้นบ้านนะคะ ก็จะมีไม้กวาดค่ะ ไม้กวาดใช้สำหรับกวาดฝุ่นบนพื้นให้สะอาดค่ะ ที่ตักผงใช้ตักฝุ่นหรือเศษผงที่กวาดรวมกันเพื่อนำไปทิ้ง ผ้าดันฝุ่นใช้เช็ดฝุ่นบนพื้นให้สะอาดมากยิ่งขึ้น เครื่องดูดฝุ่นใช้ดูดฝุ่นบนพื้นไปเก็บในช่องเก็บฝุ่นในเครื่อง มีความสะอาดและสะดวก สุดท้ายนะคะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น ใช้ดูดฝุ่นบนพื้น ทำงานโดยเคลื่อนที่เองแบบอัตโนมัติ ช่วยประหยัดแรงและเวลา สรุปแล้วนะคะ หน้าที่ของนักเรียนในฐานะสมาชิกในบ้าน การทำงานบ้านเป็นสิ่งที่ทุกคนควรช่วยกันแบ่งเบาภาระนะคะ สำหรับเด็กๆแล้ว สมควรเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะช่วยเหลือผู้ปกครองเป็นอย่างมากเลย แต่การเลือกทำงานบ้านต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับวัยและความปลอดภัยขณะปฏิบัติงานด้วยนะคะ ระหว่างการทำงานบ้านต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัย จากเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทำความสะอาดบ้าน สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับหน้าที่ของนักเรียนในฐานะสมาชิกในบ้าน คุณครูมีชิ้นงานให้เด็กๆช่วยกันนะคะ ให้เด็กๆส่งรูปที่นักเรียนช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ส่งมาให้คุณครูกิ๊กด้วยนะคะ หวังว่าเด็กๆที่น่ารักของครูกิ๊กจะช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่โดยการช่วยทำความสะอาดบ้านนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ